โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็เราจะพาไปทัวร์คริสต์มาสห้างในกรุงเทพเนาะอาจจะไม่ทั่วกรุงเทพหรอกอาจจะเป็นแค่บางที่เท่าที่เราสามารถที่จะไปได้
ตามกรุงเทพเนาะค่ะ
เริ่มจากอโศกพร้อมพงษ์ชิดลม สยาม และสนามกีฬาแห่งชาติ วันนี้เราก็จะมีแขกรับเชิญของเราด้วยนะฮะเช่นเดียวกับทริปสิงคโปร์ที่ผ่านมานะฮะเดี๋ยววันนี้จะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราพาไปดูกัน อ่ะที่แรกของเราที่ Terminal Twenty One อโศกสำหรับต้นคริสต์มาสต้นนี้คะแนนเต็มสิบคุณให้เท่าไหร่
อ่าให้ความดูธรรมดาธรรมดานะคะ ก็ให้ไปสักเจ็ดคะแนนค่ะ เพราะว่าไม่ว้าวมากแต่ก็ไม่ได้แย่มากค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวบอกให้คนตัดต่อขึ้นคะแนนไว้ตรงนี้เจ็ดคะแนน
Ooh, yeah. Joy to the world, the Lord is come. Let earth receive her King. Let every heart prepare him room. And heaven and nature sing, and heaven and nature sing, and heaven and heaven and nature sing.
อ่าและตรงนี้ก็คือจุดที่สองของเราที่ The M Quartier นั่นเองด้านหลังนะอ่ะโฟกัสนิดนึงแล้วปรับมาที่โฟกัสที่หน้าของเราเนาะจุดนี้ก็เป็นจุดที่อยู่ที่สถานีพร้อมพงษ์เนาะเห็นได้จากบน บี ที เอส เลยเออก็คะแนนเต็มสิบให้เท่าไหร่
อ่าดูจาก detail แล้วนะคะ มีความพยายามยัดเยียดให้มันเหมือนมีคริสต์มาสปก มีแบบในหิมะปกคลุมเล็กน้อย ก็ขอให้สักเจ็ดจุดห้าแล้วกันค่ะ เพราะว่ายังขาดสีสันเกินไปนะคะ
โอเค เจ็ดจุดห้า คะแนนนะคะ เดี๋ยวให้คนตัดต่อขึ้นคะแนนเหมือนเดิมละกัน อ่ะเดี๋ยวเราไปที่อื่นกันต่ออ่าเราก็เดินมาเรื่อยๆ จุดที่ไหนเอ่ย ตอนนี้ให้ทาย มันคือ ดี เอ็ม
อีเกียหรือเปล่าคะ
อะไรนะ
อีเกียหรือเปล่าคะ
อีเกีย
รอเลยมันก็ต้องอีเกียแหละ
เออ มันมีอีเกียอยู่ข้างใน มันคือ The M Sphere เป็นห้างใหม่เนาะ เพิ่งเปิด เออ เราก็แบบถือโอกาสหน่อยก็แวะมาเดินหน่อยละกัน
อ๋อเนาะตามโฆษณาอีเกียเนาะ
มาเอาซีนิดนึงเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปข้างในกัน
เนาะ
อ่ะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไป นี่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 ตรงนี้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  โอ้ ไอ้สุขุมวิท แล้วก่อนที่เราจะวาร์ปไปที่เซ็นทรัลเวิลด์เราก็มาสะดุดตากับต้นคริสต์มาสต้นนี้เข้า
ไหนเออ
นี่อยู่ตรงกลาง
อ๋อ
เพื่อความรู้สึกเรานะความรู้สึกแรกคือแบบ มันเป็นต้นคริสต์มาสที่แบบแปลกและประหลาดมาก
จากปากคนคิดนะคะจากปากคนคิด
มัน ปกติเราต้องแบบเป็นธีมแบบต้นอะไรต้นคริสต์มาสใช่ไหมต้นอ่า
ต้นไม้มากสุดนึกได้ดาวประดับดาวเนาะโอ้
สีเขียวๆประดับจะอีนี้คือแบบ
อะไรก่อน <laughs> อะไรก่อน
เออ อ่ะถามถามคนนี้แล้วกันคะแนนเต็มสิบให้เท่าไหร่
เออจริงๆอ่ะคือจากที่ติของต้นเขาเรียกอะไรนะต้นของตัว เอ็มควอเทียไปเนาะแบบมันโรยหิมะต่อสีมันฉูดฉาดน้อยไปหน่อยส่วนอันนี้สีฉูดฉาดมากเลยค่ะแถมโรยหิมะอีกต่างหากถามว่าได้คะแนนเท่าไหร่คะได้หกคะแนนค่ะเพราะอะไรคะมันบาปเกินไป
เออ เออ
<laughs> อะไรไม่รู้มาแปะไว้ด้านบน
หกคะแนนเต็มสิบนะคะโอเคค่ะเราไปกันต่อทีนี้เราก็จะกำลังเดินทางกันไปต่อเนาะเราจะไปที่เซ็นทรัลเวิลด์เป็นสาขาใหญ่ของเรา
นะคะดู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 
เพราะว่าทุกครั้งเราต้องมาที่ไหนเซ็นทรัลเวิลด์นั่นเองเนาะ
เรามาร้านแอปเปิลค่ะเลยมาดูต้นคริสต์มาสของร้านแอปเปิล
<laughs> จริงอ๋อนี่เหรอศาลพระแม่ลักษมี
ใช่ใช่ขึ้นไปไหว้แม่องค์แม่
อ๋อเหรอ เราเรา
เอาแม่นี่ไงนี่ไงพ่อแม่
กูนับถือคริสต์ค่ะ
ไม่เป็นไรไปไปดูบรรยากาศไม่ต้องไม่ต้องไหว้ก็ได้กูไหว้เอง
อ่าไปไปไปขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป เอ๊ะ อันนั้นใช่เปล่า
อะไร
หุ่นนั้นอ่ะ
อันนี้อันนี้ไม่ใช่พระแม่ลักษมีแน่นอนค่ะอะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ใช่นั่นปะแทมแทม
เอลวิส
อ่าเอลวิสเพรสลีย์ เออที่กระทบไหล่คนดังนะคะเอลวิสเพรสลีย์
ค่ะ มากับดาวค่ะเอลวิสมากับดาว มันเป็นเหมือนเขาเรียกอะไรเหมือนสวนเล็กๆสวนลอยของเอ่อสามย่านมิตรทาวน์อะค่ะแต่ว่าจะแคบกว่าหน่อย
หรอ
เออ
จริงหรอ
แต่ตัวพระแม่ตัวแบบเขาเรียกอะไรเอ่อตัวเขาเรียกอะไรที่ที่เขาประดิษฐานหรือแบบเนาะที่ตั้งองค์ตั้งเนาะแท่นบูชาเอาแบบ
อืม อืม
มีน้ำมนต์เล็กๆเออน่ารักดี
หรอ
เออ
เออ
ก็ก็ไปดูเอาน่ารักดีมีดอกบัวปลอมลอยอยู่ ถ้าจำไม่ผิดนะถ้าจำไม่ผิดมันจะเป็นแบบนั้น
เดี๋ยวขึ้นไปดูถ้ามันไม่จริงตามที่เธอพูดล่ะ
ก็ถือว่าเขาปรับปรุงไงกูมาเมื่อเท่าไหร่เมื่อหกปีที่แล้วมึงเอาอะไรกับกู เอ้ยเมื่อสี่ปีที่แล้วกูผิดเออ้
โอ ไป
นี่ชั้นสามลูกแม่
เราชั้นสามไปทาง เอฟ สี่ทางไหนอะ มันสุดแค่นี้อะ
นี่ไงพ่อแม่ไม่ต้อนรับนี่พวกคนบาปเนี่ย ไอ้พวกคนถอน
<laughs> นี่ไม่ไม่ไม่มีแผนผังมีแผนผังมีแผนผัง
ไม่รู้สิ
ยู วี อาร์ here มันไม่มีทางขึ้น
อย่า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 
แสดงว่าต้องทะลุไปทางนู้นเหรอ
เหมือนมันต้องเดินเออฉันจำได้ตอนพระมีพามาก็เดินเหมือนวุ่นวาย
โอ้ย ดูจากสภาพ พ่อแม่ไม่ต้อนรับพวกเราค่ะ
อีกนิดเดียวเขาแม่ของฉัน
เนี่ย มีมันมีขั้นตอนอะไรของเขาอยู่
อ๋อ
แสดงว่าเรามาถูกทางแล้วเนาะ
ทำไมโทจิมันมีพระแม่รัศมีคะ
ฉันก็งงเหมือนกัน ฉันว่าไทยเรามัน mix culture ว่ะ
ขอขออนุญาตไหว้พระแม่มือเปล่านะคะ
มีเขามีสแกนทำบุญด้วยว่ะ
รู้สึก
ล้ำว่ะ
ทำบุญแบบดิจิตอลไงเออเราก็
อ่ะหลังจากที่เราก็พักเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปทัวร์กันต่อตอนนี้เราอยู่ที่สำนักงานใหญ่เซ็นทรัลเวิลด์นะฮะสำนักงานใหญ่งานคริสต์มาสของเราเนาะอ่า เซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยเราก็จะมาประจำทุกปี เพราะว่ามันจะมีต้นคริสต์มาสที่เรารู้สึกว่ามัน
เล่นใหญ่
ใช่ใหญ่จริง คุณพี่
สูงมากแบบนี่เท่าตึกประมาณเท่าไหร่
ใช่แบบ
สามชั้นสี่ชั้นโดยประมาณโปเกมอน
เห็นไหมเนี่ย โอ้เห็นแวบๆได้หน่อยหน่อยนึงได้ซีนนิดนึง เดี๋ยวเราจะไปถ่ายข้างล่างกัน เราจะหาซีนเดินเข้า Apple Store กันไหม
แล้วก็เดินลงมาก็ได้ไม่ว่าอะไร
เออ เพราะฉันว่ามันเป็นจุดที่แบบ ไม่ได้แย่นะเว้ยมึง โอ้โห เอามาข้างนอกอากาศแบบคนละเรื่องเลย
อะไรอากาศกับประเทศไทยอะไรไทยประเทศไทย
เออ อุ้ย มีคนเปิดประตูให้ด้วยขอบคุณค่ะ เออ มุมนี้สวยนะเว้ยแก จริง เอาตัวปะคือจุดเนี้ย สวยมาก มันดูดี เออ เรามีเรื่องจะแจ้งให้ทุกท่านทราบ
ว่า
ว่า เราเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นก็คือ
ก็คือ
iPhone เมมเต็มค่ะคุณพี่ <laughs> นั่งนั่งต้องมาแบบยืนลบกลางสกายวอล์กกันแบบสดๆแบบ เอา footage สิงคโปร์ทั้งหมด โละทิ้งหมด มีความจำพอที่จะให้เราไปต่อได้ ตอนนี้จุดหมายต่อไปของเราก็คือที่สยามพารากอน เราก็จะเดินสกายวอล์กนี้ไปเรื่อยๆ นี่ตรงนี้ไง จริงๆเอาลงปะเมื่อกี้เราลืมให้คะแนนต้นคริสต์มาสที่เซ็นทรัลเวิลด์
อ๋อ อันนั้นน่ะเป็นมาตรฐานค่ะ ได้ประมาณเก้าคะแนนค่ะ
ว้าวนั่นคือสูงสุดเลยเนาะอ่ะเก้าคะแนนที่เซ็นทรัลเวิลด์แล้วตรงนี้ล่ะคะที่สยามพารากอนของเราตรงนี้
ใช่ค่ะ เออเอาเอาไปสักประมาณเจ็ดเหมือนเดิมค่ะ รู้สึกว่าไม่ไม่ได้ประทับใจแล้วก็รู้สึกว่ามันแปลกประหลาดเกินไป
โอเคที่นี่ให้เจ็ดนะคะจากปากของผู้ให้คะแนนคนนี้นะคะ
นะคะ
เจ็ด
มาตรฐานเดียวกันค่ะรู้สึกแปลกประหลาดเกินไป
แปลกประหลาดเกินไปอ่ะโอเคเดี๋ยวเราก็จะเดินไปทางโน้นเนาะ นี่ทางไปทางโน้นสยามเซ็นเตอร์ทะลุไปสยามดิสคัฟเวอรี่แล้วก็
ไปหากันดั้ม
ฮะ
หล่อเลยนี่เราไปบางบุญครองป้าใช่ไหม
อ่าใช่มาบุญครองใช่อ่ะเดี๋ยวเราไปกันอ่าและตรงนี้คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นจุดสุดท้ายของเราในวันนี้แล้วก็คือสำนักงานใหญ่อีกแห่งหนึ่ง เอ็ม บี เค Center นั่นเอง เนาะอ่ะ ตรงนี้แหละอยู่น่าสวยดีอ่ะหันไป นี่
สวัสดีค่ะ
อ่ะนี่คือต้นคริสต์มาสที่ไหน เอ็ม บี เค เนาะ
นั่นเองเนาะ
อ่าแต่ว่าเราอาจจะเรียกกันว่าแบบมาบุญครองเนาะดูแก่มากเลยเรียกมาบุญครอง เออใช่อ่ะถามแขกรับเชิญของเราดีกว่าว่าต้นนี้เต็มสิบให้เท่าไหร่
ให้จริงๆอ่ะก็แบบมันก็คงตาม standard เนาะคงประมาณเจ็ดหรือแบบเจ็ดจุดห้าแต่ว่าแบบด้วยความเป็นสนิมมาบุญครองก็ขอให้สักแปดละกันค่ะเพราะว่าแบบ เออความคิดสร้างสรรค์เนาะสีฉูดฉาดเนาะแต่ว่าแบบเล่นใหญ่ไปหน่อยแล้วก็แบบมันเหมือนแบบทำงานไม่เสร็จแล้วเอาอะไรมาแปะแปะทับๆอะไรสักอย่าง
อืม อื ม อ๋อ
อืม นะคะเราก็รวมๆก็โอเค
แลดูว่าที่นี่จะชมมากเป็นพิเศษเนาะอ่ะ
ค่ะ
แปดคะแนนเนาะอ่ะโอเคหลังจากวันนี้น่าจะ หมดลงตรงนี้แล้วหรือเปล่า
หรือเปล่านะ แต่ว่าเราอาจจะมีเซอร์ไพรส์ซ่อนอยู่ที่ตึกเอ็มไพร์ หรือไม่หรือไม่ไม่ทราบได้
หรอ จริงเหรอ
ไม่ทราบได้จริง
อ่ะเพราะเดี๋ยวเราจะไปทำธุระต่อที่ตึก Empire ซึ่งแขกรับเชิญอีกท่านหนึ่งรอเราที่นั่น
ๆนะคะ
เดี๋ยวเราไปเจอกัน
Ooh,
ที่นี่คืออะไรคะ
ค่ะตึกเอ็มไพร์ค่ะ
ตึก Empire สาทรเนาะตรงนี้ให้กี่คะแนนดีคะเต็มสิบ
นะคะ เอ่อเดี๋ยวไม่รู้กล้องเห็นหรือเปล่าเจ็ดจุดห้าคะแนนค่ะ
อ่าเห็นอยู่เห็นอยู่
เพราะว่าแบบสีไม่ฉูดฉาดเนอะแต่ว่าแบบมีความคิดสร้างสรรค์เพราะว่าแบบถ้าดูดีๆแวบแรกอาจจะมองไม่เห็นแต่แบบดูดีจะเห็นว่ามันเอาขวดไม่รู้ขวดอะไรขวดเหล้าหรืออะไรสักอย่างน่าจะเป็นน่าจะขวดแก้วเอามาทำเป็นตัวต้นไม้เนาะอืมก็ได้คะแนนความสร้างสรรค์ไป
อืม เท่าไหร่นะคะอีกรอบหนึ่ง
เจ็ดจุดห้าค่ะ
เจ็ดจุดห้าเต็มสิบเนาะเดี๋ยวเรารอแขกรับเชิญของเราเขาบอกเขาจะลงตึกแล้ว เออเดี๋ยวหาจุดรอกัน สวัสดีค่ะ
เราพร้อมเจอความลึกลับหรือยังเดินครับ
ทำไมกลิ่นมันอะไรนะ
แขกรับเชิญของเรานะคะจากทริปสิงคโปร์ คือ
ไม่รู้ว่าแต่มันใช้แค่กับคาเฟ่นี้คาเฟ่เดียวที่สองตัวเนี้ย
หรอโอ้
อ๋อ เราจะขึ้นไปคาเฟ่ข้างบนนะคะซึ่ง
เข้าไปคือแพงน่าดู
ทางนอกจากลึกลับไม่พอแล้วคือแกรน ฮารุฮารามาก
คือไม่บอกกูมองไม่เห็นปุ่มนะกูพูดเลยมองไม่เห็นปุ่ม
คือคืออีนี่ไม่นำทางคือไม่รู้นะ
อืม
เวอร์มาก
เยอะขนาดนี้เลย
อ๋อนี่ก็คือคาเฟ่ที่เราจะมาในวันนี้
คาเฟ่เสียเงินนะคะ
เปอร์เซ็นต์อาราบิก้า แต่ว่าทางเข้ามัน grand แบบ grand เป็นพิเศษมากเนาะมึง